สวัสดีค่ะ ทันข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News และดิฉันออนปริยางามสง่าค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคร่วมพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในวันมาฆบูชา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ถือว่าเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาของพุทธศาสนิกชนค่ะ
นายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยพร้อมด้วยหัวหน้าหน่วยงานข้าราชการพนักงานเจ้าหน้าที่ในสังกัดกระทรวงมหาดไทยร่วมพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในวันมาฆบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในพิธีโดยได้รับเมตตาจากเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์เลขานุการสมเด็จพระสังฆราชกรรมการมหาเถรสมาคมผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามนำคณะสงฆ์จำนวน ยี่สิบ รูปรับบิณฑบาตโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA มีนางสศิวิภาอัมพรสิทธิกุลผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคร่วมในพิธี ทั้งนี้ในวันมาฆบูชา หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ้าประคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เจ้าอาวาสวัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม โปรดเมตตาประทานพระคติธรรม ความว่าดิถีมาฆบูชาได้เวียนมาบรรจบอีกคำรบหนึ่งแล้ว ดิถีเช่นนี้ชวนให้พุทธบริษัททุกหมู่เหล่ารำลึกถึงเหตุการณ์ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปฏิโมกข์ประทานแก่พระอรหันตสาวก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป ซึ่งล้วนอุปสมบทโดยวิธีเอหิภิกขุพึงยึดถือเป็นหลักประพฤติให้ได้ก่อนจะก้าวไปสู่การบำเพ็ญความดีและการชำระใจให้บริสุทธิ์บาปทั้งปวงตามหลักพระพุทธศาสนาสำหรับพี่น้องประชาชนและพุทธศาสนิกชนยังใช้โอกาสนี้ทำความดีและชำระใจให้บริสุทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิตค่ะ
พิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในวันมาฆบูชาเป็นอีกกิจกรรมที่ผู้ร่วมในพิธีและพุทธศาสนิกชนได้ร่วมทำกิจกรรมเนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา นอกจากนี้ค่ะยังเป็นการระลึกถึงความสำคัญของวันมาฆบูชา คือเป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปฏิโมกข์แก่พระสงฆ์เป็นครั้งแรกด้วยค่ะ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ทาง PEA News สำหรับวันนี้ดิฉันออนปริยางามสง่าขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ